ครับต้นมะค่าโมงครับ ต้นนี้อยู่ในที่ทำงานผมนะครับ เห็นฟักมันก็ครับ นี่ครับ เก็บได้กอกหนึ่งครับ ไปเดี๋ยวลองไปเพาะดูครับ ครับ เก็บเม็ดมะค่าโมงมาได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ มีตรง มีทั้งงานที่มันมีขั้วแล้วก็มามีครับ ลองเก็บเก็บเปื้อนๆหมูนี่นี่คงจะ คงจะเก่าอาจจะเป็นของ ปีแล้วนะครับ แต่เป็นอย่างครับลองจับดูมันก็หนักๆมืออยู่นะครับ แปลว่า มัน อาจจะดีอาจจะเพาะออกอยู่นะครับ ป่ะอันนี้ ลองไปศึกษาในอินเทอร์เน็ตมาครับไปดู YouTube นะครับ ก็อย่าลองทำตามนะครับเดี๋ยวเราจะต้องสร้างแผลให้เห็นเนื้อข้างในนะครับ มา อันนี้เป็น อี พี แรกครับที่จะลองหัด เพาะไม้เพาะต้นไม้ป่าครับ นี่จะผลจะเป็นยังไง <laughs> คอยติดตามนะครับนี่ อี พี หนึ่งครับเม็ดมะค่าโมงครับผม เดี๋ยวเรามาเอามีดมาเฉือนๆเมล็ดให้มันเป็นแผลก่อนครับ เอามีดนะครับกกเอามีด หั่นเลยครับ นะ ลืมใช้ครีมล็อกด้วยนะครับ นี่ นี่ครับทำให้มันเป็นรอยให้เห็นเนื้อข้างในนิดๆนะครับ นี่ครับ ตามที่ดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ ครับ พอทำ แผลให้มันเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือ แช่น้ำอุ่นครับ อุณหภูมิประมาณ หกสิบองศาครับหรือประมาณมือเราทนได้นะครับ นะ นี่ต้มมาเรียบร้อยแล้วครับ หรอ <laughs> แช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนครับพรุ่งนี้เรามาดูการเปลี่ยนแปลงครับ ครับสวัสดีอีกวันครับ นะครับหลังจากที่เราแช่เม็ด มะค่าโมงไว้หนึ่งคืนนะครับ นี่เม็ดมันเริ่ม ดูดน้ำเข้าไปอิ่ม เม็ดเริ่มพองนะครับเปลือกข้างนอกก็เริ่มแตก เดี๋ยวเรา จะเอาเม็ดนะครับ เอามาบ่ม ไว้ในกระถางนะครับ นี่ผมใส่ดินไปแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มครับ เรียงไว้ในกระถางเลยครับ เรียงเสร็จแล้ว นะครับ เอาขุยมะพร้าวครับ คลุมเลยครับ รดน้ำให้ชุ่มครับ อ้าว เรียบร้อยแล้วครับ นี่ดูจากตัวอย่างใน YouTube มานะครับ เปิ้ลบอกว่าจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับ กว่า ลูกมันจะงอกนะครับ เดี๋ยวผมก็คงเอากระถางนี้ไปวางไว้ในที่ร่มๆครับ รอดูครับว่า อีกนานเท่าไหร่ครับ กว่ามันจะงอกนะครับ ครับ นี่ครับ มาวางไว้ ใต้ร่มไม้เนี่ยแหละครับ รอเวลามันงอกครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชม อันนี้เป็น ไอ้ เพาะ ผักครับ อันนี้เป็น งานของแฟนผมเนาะ แฟนผมรับจ้างเพาะ ต้นกล้าผักครับ คือแฟนผมมันเรียนมาทางนี้เนาะ จบ ทางเกษตรมาครับ รับจ้างเพาะ ต้นกล้า เพียบเลยครับ อันนี้ผักกาดขาว อันนี้นะครับ อันนี้ อ๋อ กะหล่ำ ตาช้าง <laughs> กะหล่ำดอก อันนี้ผมก็บอกฮู้ครับ <laughs> ไม่ได้เรียนมาเนาะ ไอ้เรื่องเพาะไม้ป่านี่ก็ ถามแฟนนะครับ ว่าช่วยสอนเพาะ ต้นไม้กัน บอก โอ้โห หูแต่เพาะต้นกล้าผัก <laughs> ผมก็เลย บ่เป็นหยังครับ ลองหัดเองครับ ไปหาเก็บ ต้นไม้มาหัดเองดีกว่าครับ ดูตัวอย่าง ใน YouTube เอาครับ ครับ มะค่าโมงครับ หลังจากเราเพาะแล้วครับ นี่ผ่านไปสามอาทิตย์ครับ มา มาดูครับ โอ้ <laughs> เออ ทำไมที่ทาง <laughs> หลากมัน อึ๊บ อ๋อนี่ ช่างมันครับ เอามันมือใหม่นะครับ อย่าไปซีเรียส จับกด แค่มันขึ้นมาเป็นต้นไม้ได้ก็โอเคแล้วครับ ดูแฮมครับ นี่โอ้โหอันนี้นี่ รากยาวเฟื้อยเลย โอ้ จับกดครับ อ้าว มา อันไหน ออกมาก่อนนี่ครับมาแล้ว นี่ ครับนี่ครับ เม็ดนี้ก็เน่าครับ ก็มีเน่าบ้างครับตามภาษามือใหม่หัดเพาะนะครับ ทิ้งไปซะ แบบนี้ครับ นี่มันเน่าแน่นอน แต่ก็ รากอาจจะสั้นๆ มาเดี๋ยวก็คง เอาใส่ ใน กระถางเพาะนะครับ เอาแก้วน้ำหวานนะครับมาทำเนาะ ครับ นี่ โอ้ รากสวยงามครับเอาลง ในแก้วเพาะนะครับ ครับเอามาเรียง เอามาชำไว้ใน กระถาง จะบอกว่ากระถางอย่างไรครับ <laughs> กระถางแก้วน้ำแล้วกัน นี่ครับ ตกลงได้อยู่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดแก้วนะครับ มีอันนี้มันเพิ่งออกสั้นอยู่ครับ ส่วนนี้เน่าไปหก หกเม็ดเน่าไปครับ ดูใกล้ๆครับ นะครับ ลองติดตามไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะ อัปเดต ต้นไม้ที่ผมปลูกให้ ดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยว ครั้งหน้าจะปลูกต้นอะไรอย่างเดี๋ยวคอยติดตามนะครับ สำหรับวันนี้มะค่าโมงครับ นี่มะค่าโมงผลงานของผมครับ ผลงานมือใหม่หัดเพาะครับ <laughs> ก็ถือว่าเข้าขั้นผ่านอยู่ครับ <laughs> ขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ